ไทยกรุ๊ป โฮลดิ้งเปิดประสบการณ์ชีวิตสมดุลผ่านงาน A ROOT by Thai Group กินดีวางแผนดีชีวิตดี ส่งเสริมไลฟ์สไตล์เพื่อสุขภาพไทยกรุ๊ป โฮลดิ้งกลุ่มธุรกิจประกันและการเงินในเครือ ที ซี ซี เดินหน้าสานต่อพันธกิจในการยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยอย่างรอบด้าน ทั้งด้านความมั่นคงทางการเงินและความเป็นอยู่ที่ดี Well-being โดยเฉพาะในมิติขององค์การดูแลสุขภาพกายใจอย่างยั่งยืน ผ่านการจัดงาน A ROOT by Thai Group กินดีวางแผนดีชีวิตดี ภายใต้แนวคิด รากฐานของชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากอาหารการวางแผนและสุขภาพ คุณอาทินันท์ พีชานนท์รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยกรุ๊ป โฮลดิ้งจำกัด มหาชน กล่าวว่า เราเชื่อว่าความมั่นคงในชีวิต ไม่ได้มีเพียงเรื่องเงินทองแต่เริ่มจาก รากฐานที่แข็งแรงนั่นคือสุขภาพที่ดีและการวางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมาย งาน A ROOT ครั้งนี้จึงเป็นมากกว่างานสุขภาพทั่วไป แต่เป็นพื้นที่เปิดกว้างให้ทุกคนได้เข้าถึงองค์ความรู้ เครื่องมือและแรงบันดาลใจในการกลับมาดูแลตัวเองและคนที่รัก ทั้งในมิติกายใจและอนาคตที่อยากสร้าง บรรยากาศภายในงานถูกออกแบบภายใต้ธีม Fresh Food Good Health เปรียบเสมือนศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้สำหรับคนเมืองและผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ ผ่านกิจกรรมหลากหลาย เช่นโซนอาหารโซนวางแผนชีวิตโซนตรวจสุขภาพพร้อมบริการการตรวจเต้านมฟรีโดยรถตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ จากมูลนิธิธัญรักษ์รวมถึงกิจกรรมไฮไลท์ Her Power Her Passion Together We Rise Awareness for Breast Cancer เพื่อรณรงค์เรื่องการป้องกันมะเร็งเต้านมอีกหนึ่งความพิเศษคือ การได้พบกับบทสนทนาและแรงบันดาลใจจาก คุณอาทินันท์ผู้ริเริ่มและผลักดันให้ A ROOT by Thai Group เป็น community สุขภาพเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างจริงจัง และในบทบาทกรรมการมูลนิธิธัญรักษ์ที่มุ่งหวังให้ผู้หญิงไทยตระหนักรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านม พร้อมด้วยวิทยากรรับเชิญจากหลายแวดวง อาทิคุณนันทนาตั้งใจตรงที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาทักษะชีวิต มาให้ความรู้เรื่อง สมุดแปลนชีวิต และหมอตั้มนายแพทย์ คอนพลภูมิรัตน์ประพิมพ์ ซี อี โอ and Company Founder Health at Work มาให้ความรู้เกี่ยวกับ มะเร็งปอด ภัยเงียบที่ต้องรู้เท่าทัน A ROOT by Thai Group กินดีวางแผนดีชีวิตดี เปิดให้ผู้สนใจเข้าร่วมฟรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ ล็อบบี้อาคารไทยกรุ๊ปถนนสีลมเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสร้างสุขภาวะที่ยั่งยืนให้กับสังคมไทยไปด้วยกันคุณโชติพัฒน์ พีชานนท์ประธานกรรมการบริหาร คนซ้ายสุด คุณอาทินันท์ พีชานนท์รองประธานกรรมการบริหาร คนที่สองจากซ้าย บริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด มหาชน กลุ่มธุรกิจประกันและการเงินในเครือ ที ซี ซี ถ่ายภาพร่วมกับคุณบุษดีเจียรวนนท์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิธัญรักษ์ คนที่สองจากขวา และคุณพรฤทธยาสัจจศิลากรรมการผู้จัดการ คนขวาสุด บริษัทอาคเนย์ประกันชีวิตจำกัด มหาชน หรือ เอส อี Life ในงาน A ROOT by Thai Group กินดีวางแผนดีชีวิตดี ณ อาคารไทยกรุ๊ปสำนักงานใหญ่ถนนสีลมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พี่โอครับ ภาพรวมแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นว่าเป็นเป็นการจัดการกิจกรรมที่ มุ่งเน้นนะคะแนวความคิดของ A ROOT by Thai Group นะคะที่อบอุ่นและก็น่าจะนำพาการกระตุ้นความคิดให้กับผู้คนที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมคอนเทนต์นี้นะคะได้รับแง่คิดที่ดีที่มีประโยชน์ต่อชีวิตและสุขภาพค่ะ A ROOT เป็นกิจกรรม by Thai Group ที่ ใช้พื้นที่เล็กๆบนถนนสีลมนี้นะคะเริ่มต้นกิจกรรมด้วยความตั้งใจที่อยากจะสนับสนุนแบรนด์ไทยกรุ๊ปนะคะบริษัทไทยกรุ๊ปเป็นบริษัทที่มีกิจการหลากหลายอย่างค่ะมีบริษัทอาคเนย์ประกันชีวิตและก็อินทรประกันภัยและก็อาคเนย์แคปิตอลนะคะซึ่งเป็นธุรกิจ leasing มี operating lease คือการปล่อยเช่ารถยนต์องค์กรแล้วก็ธุรกิจ car subscription คือการ ใช้บริการการใช้รถระยะสั้นนะคะที่ได้นำเสนอกิจการ ธุรกิจเหล่านี้ให้กับคนไทยมาเป็นเวลานานร่วมตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทอาคเนย์ก็ร่วมจะแปดสิบปีนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะได้เล่าถึงที่มาของการเริ่มต้นกิจกรรม A ROOT มาได้เข้าสู่เดือนที่ห้าค่ะว่า A ROOT มีความตั้งใจอยากจะให้ทุกคนได้นึกและสัมผัสถึงองค์ประกอบของชีวิตซึ่งประกอบไปด้วยจิตและกายนะคะหากเรามีความเครียดและไม่สบายใจก็จะทำให้ร่างกายเราป่วยและก็หากเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยที่จะทำให้ร่างกายเราดีนะคะเราก็คงต้องคิดถึงอาหารที่ดีเป็นอย่างแรกและก็สภาวะอารมณ์และก็สิ่งที่เราเผชิญอยู่ในชีวิตประจำวันค่ะเพราะฉะนั้น A ROOT ก็เลยอยากจะนำเสนออาหารที่มีรสอร่อยหากินได้ที่ไกลจังเลยเราต้องเอาเอามาใกล้ๆนะคะเราจะได้มีโอกาสได้รับประทานอาหารหลากหลายอย่างที่เปลี่ยนวนร้านค้าที่มุ่งเน้นที่จะผลิตอาหารด้วยใจ ด้วยคุณภาพของวัตถุดิบที่ดี และก็มีผลที่ดีต่อสุขภาพ มีบ้างค่ะที่จะเป็นอาหารมีน้ำตาลมาก แต่เราก็มุ่งเน้นให้หวานน้อยที่สุด และก็ให้ท่านทุกคนที่มาในงานเลือกซื้อทานในปริมาณที่น้อยแล้วกันนะคะ จะได้สุขภาพดีตามเจตนารมณ์ของ A ROOT ที่อยากจะเป็นสถานที่ให้ตระหนักถึง Fresh Food Good Health เป็นเอ่อธีมธีมกิมมิคที่อยากจะให้ชาวไทยได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้มากขึ้น เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ ตอบรับไปกับแนวทางของการประกันนะคะ ที่เราอยากจะให้ทุกคนสุขภาพดี ซื้อประกันเป็นเพื่อการ คุ้มครองให้เรามีความรู้สึกอุ่นใจนะคะ แต่ถ้าวันหน้าเรามีโอกาสที่จะทำให้กิจกรรมการรักษาสุขภาพเกิดขึ้นอย่างตระหนักรู้ในชาวไทย เราอาจจะมีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีเบี้ยประกันที่น่าสนใจมากขึ้นอีก ด้วยการที่เราสามารถวัด Index ของการมีสุขภาพดีของคนทุกคนได้ด้วยเทคโนโลยีบางชนิดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องอาศัยความจริงใจและก็ซื่อสัตย์ของผู้ที่ใช้บริการประกัน ที่เราจะร่วมไปด้วยกันทั้งผู้ให้บริการการขายประกัน และก็ผู้ใช้บริการประกัน ว่าเรามุ่งที่จะมี protection เพื่อให้หลักการ law of large number ของการกระจายความเสี่ยงของคนกลุ่มมาก ให้คนบางคนที่ประสบภาวะเสี่ยงนั้นได้รับการดูแล และก็ชดเชยความเสี่ยงที่เหมาะสม เพราะฉะนั้น A ROOT ต้องถือเป็นกิจกรรมสีสันนะคะ ที่มุ่งเน้นให้ทุกคนเข้าถึงปัจจัยหลักในชีวิตประจำวัน และสุดท้ายมันจะไปตอบโจทย์ให้เรามี worry free เราจะสามารถจัดการกับ wealth และ well-being ได้ดีขึ้น คุณภาพชีวิตของเราชาวไทย และถ้าเรามีโอกาส extend ผลิตภัณฑ์และแพลตฟอร์มนี้ ให้เป็นประโยชน์ต่อชาวต่างชาติหรือ tourist ที่เข้ามา visit นะคะ จะทำให้เรามีโอกาสนำพาและสนับสนุนกิจกรรม well-being ในประเทศไทยได้อีกมากมายในวันข้างหน้าค่ะ
อยากถามคุณโอสั้นๆนะครับว่า focus group ไปที่คนเมืองเพราะว่าเราอยู่ตรงสีลมเนี่ยครั้งที่ห้าแล้วนะครับแล้วคิดว่าตรงนี้มันจะตอบโจทย์แล้วก็มีมีความคาดหวังไงกับโครงการนี้ต่อๆไปครั้งต่อๆไปครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าเห็นใจคนที่ทำงานในออฟฟิศในสี่ถนนสอเสือนี้นะคะ เราเกิดขึ้นบนถนนสีลมได้มาตั้งสำนักงานอยู่ที่นี่ได้ร่วมกว่า สามสิบ ปีแล้ว บริษัทมีอายุยาวนานนะคะ เราก็คิดว่าเราน่าจะลุกขึ้นมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างสำหรับชาวออฟฟิศที่มีชีวิตที่เร่งรีบ แล้วก็มักจะต้องทานอาหารรีบด่วน แล้วก็อาจจะไม่มีโอกาสจัดสรรความเข้าใจที่จะต้องเลือกสรร เอ่อ เอ่อรายการอาหารหลากหลายอย่างที่สอดคล้องต่อสุขภาวะของตัวเอง ฉะนั้นเอ่อเป้าหมายก็อยากจะให้คนทำงานค่ะ ได้ตระหนักรู้ก่อนว่าการกินเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ตัวเองสุขภาพดีค่ะ
กิจกรรมไฮไลท์แบบที่คุณโอพูดเมื่อกี้เห็นเดินแล้วสั้นๆรวมๆทีว่าครั้งที่ห้าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เราเป็นเอ่อพื้นที่เล็กนะคะ เรามีโอกาสที่จะนำพาร้านค้ามาได้เพียงเพียงไม่กี่ร้าน ถ้ามีโอกาสในวันหน้า เราได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆที่อยู่ในองค์กรแถวนี้ เราจะจะทำให้ตลาดนี้น่าสนใจมากขึ้นก็ได้ แต่ในการจัดทำสถานที่เพื่อจะซื้อหาอาหารที่น่าทานมากในหลากหลายเดือนที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ในเมนูมีบางท่านที่มาทุกทุกเดือนเลยประจำ บางท่านก็เปลี่ยนแปลงไป เราเน้นให้เรามีคอนเทนต์ค่ะ เราอยากมี stage เล็กๆ เพื่อเล่าให้เพื่อนพนักงานหรือคนที่มีโอกาสบอกต่อกันนะคะ เพราะเราไม่มีแรงในการเอ่อ extend การเล่ามากมายนักนะคะ เราก็ใช้พื้นที่นี้เป็นการบอกปากต่อปาก แล้วก็ขอบคุณที่จะมีโอกาสได้ขยายผลการรับรู้ผ่านสื่อต่างๆ อยู่บ้าง ให้เข้าใจว่าพื้นที่นี้เน้นให้การเอ่อ เน้นให้ความรู้ข้อมูลนะคะ ที่ที่หลากหลายแตกต่าง เรากำหนดที่จะจัดวันพุธพฤหัสศุกร์ปลายเดือนทุกเดือน บัดนี้เราได้ทำเป็นเดือนที่ห้าแล้วค่ะ เราก็ได้ทำไปทั้งหมด เอ่อ สี่เดือน สิบสอง คอนเทนต์แล้ว ทุกๆเดือนเราก็จะทำให้คอนเทนต์แต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ยืนเล่า และก็ได้ engage ผู้ที่มีความรู้ และก็ผู้ที่มีความสนใจในการมาบอกต่อให้ช่องทางการเล่าถึงการมีสุขภาวะที่ดีทั้งกายและใจ เป็นไปอย่างมีองค์รวมที่ครบ มีความสุขสำหรับคนไทยค่ะ
สุดท้ายเลยนะครับ อยากให้ขอบคุณสำหรับผู้ประกอบการร่วมในงานครั้งนี้ แล้วก็ เดินต่อไปติดตามทางช่องทางไหนครับคุณโค
ค่ะ ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทางไทยกรุ๊ปเนี่ยมีโอกาสได้เคยทำสถานที่ที่ออกร้านมาแล้วเป็นเวลา สิบ ปีนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ พี่ๆเหล่านี้เช่นสวนฝรั่งวราภรณ์เนี่ยก็ได้มาขายฝรั่งที่นี่จนเมื่อ สองสาม วันนี้ก็มีโอกาสได้ยินว่า คนที่ขายฝรั่งได้รับเสียง ลือชื่อกระฉ่อนไปถึงตึกที่อยู่พาร์คสีลมนะคะว่าที่นี่ขายฝรั่งอร่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างของอาหารที่ท่านผู้ประกอบการเหล่านี้ได้ตั้งใจนำผลิตภัณฑ์ที่ดีสะอาดปลอดภัยต่อสุขภาพมานำเสนอจากสวนนะคะ แล้วก็ อาหารหลากหลายอย่างเหล่านี้ก็เป็นอาหารที่อยากจะได้รับ การรีวิวว่าเป็นอาหารที่ถูกปากหรือไม่อย่างไร แล้วก็ผู้ประกอบการเหล่านี้ก็ยังคงมุ่งเน้น เราก็ขอความร่วมมือให้ทำอาหารให้ดีต่อสุขภาพที่สุดนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คิดว่า เอ่อเรามีโอกาสได้จัดอย่างนี้เรื่อยๆ คงน่าจะเป็นส่วนที่ดีสำหรับทั้งผู้ประกอบการเอง ที่จะสามารถขยายผลเป็นที่รู้จัก เพราะหลายๆแบรนด์เนี่ยค่ะอาจจะเป็นสินค้าที่มีอยู่ในออนไลน์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเหล่านี้ได้มาออกร้านก็เลยเพิ่มความรู้จักมากขึ้น ก็เป็นความสุขที่ได้นำพาให้ผลิตผลที่ดีที่มีคุณภาพได้มีโอกาสเติบโตนะคะ เราก็มีความตั้งใจอยากจะให้ ผู้ที่มาเป็นผู้ร่วมประกอบการหรือกิจกรรมทางการสุขภาพ การแพทย์ การกิน และก็การท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นส่วนช่วยจรรโลงจิตใจเนี่ยมีโอกาสเข้ามาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้กิจกรรม Direction ของ A ROOT by Thai Group Fresh Food Good Health ซึ่ง Health ที่ดีค่ะ มันต้องมาจากการมี Worry Free แล้วก็ได้ท่องเที่ยวที่เหมาะสม มีโอกาสการดูแลสุขภาพทางจิตใจ เช่น การปฏิบัติสมาธิ การเข้าถึงร่างกายข้างในของตัวเองอย่างดีค่ะ ก็หวังว่า A ROOT จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนให้สังคมมีสุขภาพดีมากขึ้นค่ะ ตอบโจทย์กับทิศทางธุรกิจที่ไทยกรุ๊ปมุ่งเน้นสู่การเป็น Wealth และ Well-being Solution หนึ่งในประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ insert เลยได้ไหมครับ อ่า insert ผมว่าเป็นโครงโครงการที่ดีนะครับครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมากเลยนะคะ ที่ยังให้น้ำใจมาค่ะ หลังจากเรามีเทคนิคนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยินดีที่ได้พบทุกท่าน หวังว่าได้ทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวถั่วแระบ้างคะยกมือ
อืมอร่อยครับ
รู้จักไหมคะ รู้จักมาก่อนแล้วไหมคะ
รู้จักครับ
อ๋อ โอเค งั้นเขาคงดัง <laughs> เราก็เลยเชิญเขามา ก็เชิญทานนะคะค่ะ
ก็มีอีกสองวันใช่ไหมครับอีกสองวัน
ค่ะอีกสองวันค่ะ
เดี๋ยว insert เสร็จแล้วบอกนะฮะ
แต่ว่า แต่ว่าคอนเทนต์ที่อยู่ในในในเวทีจะไม่เหมือนกันเลยค่ะค่ะอ๋อลืมลืมบอกไปค่ะว่าจริงๆเอ่อวันที่สองค่ะ
ครับ อ๋ออีกสองวันก็ไม่เหมือนกัน
เราก็จะจัดทำเชิญผู้ที่เป็นวิทยากร ซึ่งมี passion ในเรื่องการช่วยเหลือเด็กที่จะต้องหาแนวทางชีวิตในการในการเติบโตต่อไปค่ะ
เสร็จแล้วครับอันนี้ insert
หลายๆครั้ง หลาย ๆครั้งเอ่อ
เพราะว่า insert เดี๋ยวแกคุยกัน
เด็กๆเหล่านี้เขาไม่มีคนช่วยแนะแนวชีวิตที่ดีค่ะ หนังสือสมุดแปลนชีวิตก็เลยเป็นโครงการของมูลนิธิ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ ผู้มีโอกาสน้อยนะคะ ให้เข้าใจวิถีการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะเอ่อโอได้นำพานะคะผ่านผ่าน personal interest ได้นำเอาสมุดแปลนชีวิตเนี่ยไปแนะนำกับโรงเรียนในจังหวัดลพบุรี คุณครูที่เข้าใจคอนเทนต์เหล่านี้แล้วทำงานกับเด็กและผู้ปกครองได้อย่างเป็นเอ่อวงจรที่ครบ ในการเอ่อแนะนำเด็กแล้วก็คุณครูให้คำแนะนำผู้ปกครองก็ให้คำแนะนำอย่างถูกต้องอะค่ะได้ผลที่ดีมากทำให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเอง รู้ว่าควรจะทำอย่างไรที่เรียกว่าเป็นคนดีนำพาชีวิตให้ดีไม่ ไม่เสียไปกับสิ่งที่เป็นสิ่งยั่วยวนหลากหลายค่ะ ให้ให้ได้มีโอกาสในการประสบความสำเร็จที่ในชีวิตที่ดีค่ะ ค่ะเอ่อการจัดในในวันที่สามซึ่งคุณหมอตั้มจะกรุณามาได้ให้คำแนะนำนะคะ คุณหมอตั้มก็เป็นเอ่อผู้ที่ดำเนินกิจการ Health at Home นะคะ เป็นการให้บริการดูแลสุขภาพส่งตรงถึงบ้าน คุณหมอตั้มก็จะมาเล่าให้ฟังถึงสาเหตุของโรคมะเร็งปอด ซึ่งก็เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากที่เราควรจะรู้ไว้ก่อน ยิ่งเรารู้เท่าไหร่เราก็จะรู้วิธีการป้องกันตัวเราให้ดีขึ้นค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นคอนเทนต์อีกอันหนึ่งที่มีประโยชน์นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
insert